นี่มาอัปเดตครับ ได้นกต่อมาใหม่ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆ นกตัวเก่งๆเชลยหลายๆครับผม นี่มาใหม่ครับ บอกอายุกรง4-5 ปีครับผม ได้เชลยเป็นร้อย เบิ่งครับ ติชมเลยครับ อาจารย์ครับ งามบ่ครับ พากันเบิ่งครับ เข้ากล้องมาอาจสิเป็นขนฟูๆแหน่เลยครับเด้อ ผู้เฒ่าส่งมาให้จากบ้านครับ นกตัวนี้ครับ เชลยเป็นร้อยครับผม ว่าสิเอามาเล่นสายเมืองเบิ่งครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวว่างๆว่าสิขึ้นลองเบิ่งครับผม ได้มาใหม่ครับ อาจสิตื้นๆแหน่ครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ เบิ่งส่ำนี้แหละครับ นี่ครับ หน้าตา นี่ก็นกเขาชวาต่อครับผม อันนี้เลี้ยงเองนะครับผม เลี้ยงแต่น้อยครับ เพาะมาแต่น้อยๆ นี่ได้อายุกรงปีกว่าแล้วครับผม ว่างๆก็สิมาถ่ายคลิปมันขันให้เบิ่งครับ เดี๋ยวบ่มีหยังครับ ก็ส่ำนี้ครับผม